สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้โอเกอร์ก็จะมาพูดถึงสถิติของนักกีฬาไทยนะครับที่ไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับบอกได้เลยว่าสาวๆของเราเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมกันมากๆเลยนะครับในแต่ละคนนะครับแล้วก็มีสถิติที่ทำให้แฟนเวียดนามเนี่ยถึงกับอึ้งแล้วก็ตะลึงไปเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตอนนี้ครับพิมพิชยาก๊กรัมครับหนูบีมของเราแซง 4T ขึ้นมาแล้วนะครับในการทำคะแนนนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ 4T นำพิมพิชยาอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับหนูบีมแซง 4T ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามีนักกีฬาของไทยนะครับไปเล่นที่ลีกต่างชาติมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกเกาหลีหรือกระทั่งลีกญี่ปุ่นนะครับทีนี้ครับโอก็จะมาพูดถึงนักกีฬาไทยครับที่ไปเล่นในญี่ปุ่นครับว่าผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไล่เรียงกันไปเลยในแต่ละคนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะติดตามไม่หมดนะครับเพราะว่าไปเล่นกันเยอะเหลือเกินอ่ะวันนี้โอเกอร์เลยจัดให้นะครับไปเริ่มที่คนแรกครับพิมพิชยาก๊กรัมครับต้องบอกว่าหนูบีมนะครับเป็นตัวหลักของคุโรเบะเลยนะครับในตอนนี้ก็ทำคะแนนมากที่สุดในทีมเนาะและตัวบีมเองนะครับก็อยู่อันดับที่ 7 ของคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับในลีกเลยนะโดยบีมนะครับทำไปได้ 163 แต้มนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้อยู่อันดับที่ 7 ก็จริงนะครับแต่ว่าตามอันดับที่ 6 อยู่เพียงแค่ 13 แต้มเท่านั้นนะครับโอ๊คเชื่อว่าบีมเนี่ยน่าจะแซงขึ้นไปได้นะส่วนอันดับที่ 6 นั่นก็คือซาร่าโลโซนะครับซึ่งเขาแข่งไป 11 นัดทำไป 176 คะแนนนะครับบีมแข่งแค่ 9 นัดทำไป 163 คะแนนซึ่งโอ๊คมองว่ายังไงก็น่าจะแซงแน่นอนอยู่แล้วครับดีไม่ดีนะโอ๊คมองว่าบีมอาจจะไปจบที่อันดับที่ 4 ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอันดับที่ 4 เนี่ยก็ 178 แต้มนะซึ่งโอ๊คมองว่าบีมเก็บอีก 2 นัดน่าจะมีโอกาสติด top 4 หรือ top 5 ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้บีมพิชยาก๊กรัมของเราครับมีคะแนนแซง 4T ทานทิทานทุยของ PFU นะครับไป 13 แต้มนะครับโดยทางด้านของทานที่ทานทุยเนี่ยทำไป 150 แต้มนะครับแข่ง 9 นัดเท่ากับบีมนะครับแน่นอนว่าบีมแซงแล้วนะตอนนี้นะครับความเคลื่อนไหวตรงนี้ของทางฝั่งเวียดนามเขาก็แอบแปลกใจบ้างนะครับที่บีมแซง 4T ขึ้นมาได้นะครับต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าบีมเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของคุโรเบะจริงๆครับยิ่งตอนนี้เดย่าได้รับอาการบาดเจ็บด้วยร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับทำให้บีมเนี่ยเป็นตัวหลักจริงๆเลยครับของคุโรเบะนะตอนนี้นะและโอ๊คเชื่อว่ามีโอกาสติด top five ติด top 5 อย่างแน่นอนนะครับสำหรับพิมพิชยาก๊กรัมนะครับส่วนทางด้านแฟนๆเวียดนามพวกเขาจริงๆก็หวังไว้กับ 4T จริงๆผลงานที่โอ๊คไปดูเนี่ย 4T ผลงานไม่ได้แย่เลยนะเพื่อนๆการตีเปอร์เซ็นต์การตีเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วแต้มที่ทำได้เนี่ยก็ 20 อยู่แถวๆ20 ตลอดในทุกๆแมตช์นะครับเพราะฉะนั้นนกมองว่าก็ไม่แปลกที่แฟนๆเวียดนามพวกเขาจะหวังกับ 4T ไว้มากนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่า ด้วยระบบทีมเนี่ยเอื้อให้บีมตีคะแนนได้เยอะจริงๆครับแล้วบีมก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมด้วยนะครับในการขึ้นตีแต่ละครั้งเนี่ยแทบจะเป็นแต้มทุกครั้งเลยนะครับโอ๊กแอบแบบว่าอยากให้มือเซตคุโรเบะเซตให้บีมบ่อยๆนะเพราะโอ๊กรู้สึกว่าการขึ้นตีของบีมเนี่ยมันได้ผลมันได้ลุ้นตลอดนะครับทีนี้ครับเราไปดูผลงานของอัชราพรคงยศกันบ้างครับหนูเพียวของเรานะครับที่ได้ทีม NEC Red Rocket นะล่าสุดนะครับเพียวก็ทำไป145แต้มลงไป9นัดเท่านั้นนะครับซึ่งโอกาสของเพียวเนี่ยโอ๊กว่าก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับในการลงเล่นแล้วก็การโจมตีเนี่ยต้องบอกว่า NEC จะไม่เหมือนทีมอื่นนะครับเขาจะไม่ได้แบบหวังที่ทางด้านของหนูเพียวคนเดียวโคกะคนเดียวบาร์ตันดูคนเดียวไม่ใช่ครับจะเป็นการกระจายแต้มกันตีนะครับแต่ว่าเพียวก็ทำผลงานได้โดดเด่นนะเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็ได้ MVP มาด้วยนะครับเพียวถือว่าเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกการตีทัดการตีฉีกถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ145แต้มโอ๊กมองว่าเหมาะสมนะครับและโอกาสที่จะขยับขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะแซง 4T ได้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวไปเบียดกับน้องบีมเอาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับพี่น้อง2คนนี้นะครับจะใครจะทำคะแนนได้เยอะกว่ากันนะเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกๆที่เราเชียร์กันนะครับทีครับเราไปไล่เรียงกันที่ตำแหน่ง middle block กันบ้างครับต้องบอกว่าตำแหน่ง middle block เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายคนเลยนะครับนักกีฬาไทยที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับเราไปเริ่มที่น้องไก่กันก่อนเลยครับน้องเล็กของเรานะครับที่ไปเล่นในทีมโทเลต้องบอกว่าน้องไก่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับโดยน้องไก่ตอนนี้นะครับทำไป53แต้มแล้วนะครับโอ๊กถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับในจังหวะการเล่นนะเพราะว่าถือว่าน้องไก่เนี่ยมีการบล็อกที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆมีการโจมตีที่รวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆและเกมเสิร์ฟครับโอ๊กว่าน้องไก่เป็นคนที่เสิร์ฟดีมากๆเพราะฉะนั้นครับ53แต้มกับการปรับตัวเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับทีมโทเลโอ๊กมองว่าน้องไก่สอบผ่านแบบ 100% เลยครับแล้วก็นี่ครับเป็นความหวัง middle block ของทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปครับแหมหายห่วงขึ้นได้เยอะเลยนะครับสำหรับน้องไก่วิมลรัตน์ผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับทีนี้ครับเราไปดูคะแนนของเตยหัตถยาบำรุงสุขกันบ้างครับต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่เป็นตัวความหวังของทางด้าน Toyota Auto Body เหมือนกันนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้ MVP ไปเหมือนกันนะแล้วเตยก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นกำลังหลักเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการบล็อกนะครับผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมครับและคะแนนล่าสุดของเตยนะครับตอนนี้ทำไปได้101 คะแนนนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็น middle block ที่ทำแต้มได้เยอะจริงๆนะซึ่งได้ดูสถานการณ์นะตรงนี้นะครับเรื่องการอะไรแบบนี้วิธีการเล่นกับ Toyota Auto Body ได้แบบสบายๆเลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับเพียงแต่ว่าเรามาลุ้นกันเท่านั้นเองครับว่าในแต่ละแมตช์เนี่ยเตยจะได้ MVP หรือไม่นะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าด้วยผลงานแบบนี้นะโอกาสได้ MVP ก็คงจะมีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเตยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับสบายๆนะครับปรัชญาบำรุงสุขเนาะทีนี้ครับเรามาดูทัดดาวนึกแจ้งครับหนูแนนของเรานะครับในฤดูกาลนี้นะครับทำไปแล้ว 49 แต้มนะครับซึ่งโอกาสของแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเยอะในช่วงแรกนะครับแต่ว่าพอมา 2-3 เกมหลังเนี่ยแนนได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะแมตช์วันเสาร์ทำไป 19 แต้มนะครับซึ่งก็ถือว่าแนนเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวโอ๊คเชื่อว่าตำแหน่งตัวจริงของฮิตาชิเนี่ยแนนน่าจะยึดต่อไปยาวๆแล้วนะครับเพราะว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเจอ JT เนี่ยแพ้ไป 3-2 แล้วแมตช์ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชนะไป 3-0 โอ๊คเชื่อว่ายังไงแนนก็ได้เป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับและในเรื่องของคะแนนนะครับโอ๊คเชื่อว่าเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าแนนทำสัปดาห์ละ 30-40 แต้มเนี่ยยังไงเดี๋ยวคะแนนมันอัพแน่ๆนะครับส่วนเรื่องโอกาสในการลงเล่นไม่ต้องห่วงครับเรื่อง skill เรื่องทักษะเรื่องสภาพร่างกายตอนนี้เต็ม 100% ครับโอกาสในการลงเล่นมีเยอะอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแนนเนาะส่วนน้องยุ้ยครับจากทีมฮิซามิสึสปริงนะครับวันนี้เราต้องส่งแรงใจนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องยุ้ยเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมฮิซามิสึนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฮิซามิสึเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นทีมขนาดใหญ่การต่อสู้ในทีมเนี่ยอาจจะยากลำบากสักหนึ่งไม่เป็นไรครับทางนี้มีแรงใจแรงเชียร์ไปให้น้องยุ้ยเสมออยู่แล้วนะครับนี่ครับเราไปดูบุ๋มบิ๋มกันสักนิดนึงครับต้องบอกเลยว่าในลีก2นะครับบุ๋มบิ๋มนี่เขาเรียกว่าเป็นตัวแม่เลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับอะไรกันครับติดนะครับแทบทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นคะแนนรวมนะครับตอนนี้บุ๋มบิ๋มทำไป 121 แต้มคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับเป็นทางด้านของวาไคซุมินะครับทำไป 177 แต้มซึ่งถ้าให้มองกันจริงๆแล้วจริงๆบุ๋มบิ๋มไม่ได้แย่นะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าทีมฮิเมจินะครับเล่นเพียงแค่ 3-0 เซตไปทุกเกมเลยเพื่อนๆยังไม่เสียเซตให้ใครเลยนะครับคนที่คะแนนเยอะกว่าอาจจะเล่น 5 เซตก็ได้จะเล่น 4 เซตก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสครับเอาเป็นว่า 121 แต้มโอ๊กว่าเป็นอะไรที่ก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับส่วนอัตราการโจมตีสำเร็จนะครับบุ๋มบิ๋มก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะ 43.7% นะครับอยู่อันดับที่ 5 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนการบล็อกนะครับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะขึ้นเป็นอันดับที่ 1 เลยครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราก็เรียกว่าเป็นตัวแม่ของลีก 2 เลยก็ว่าได้นะครับผลงานก็ยอดเยี่ยมไม่ต้องไปพูดอะไรกันมากมายนะครับผลงานก็กินขาดอยู่แล้วสำหรับพี่เมจิแล้วก็ตัวบุ๋มบิ๋มเองนะครับสบายๆเนาะสรุปผลงานของนักกีฬาไทยครับโอ๊กมองว่าหลายคนไปแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับที่เซอร์ไพรส์โอ๊กจริงๆเนี่ยมีอยู่ 2 คน คนแรกก็คือน้องไก่วิมลรัตน์นะครับซึ่งไปฤดูกาลแรกก็สามารถเข้ากับทีมโทเลได้เลยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ว่าผลงานถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆสามารถซึมซับกับเพื่อนร่วมทีมสามารถเขาเรียกว่าเล่นเป็นเนื้อเดียวกันได้กลมกลืนไปกับทีมได้แบบไม่ขัดหูขัดตาเลยนะครับส่วนนั้นอีกคนหนึ่งที่โอ๊กมองว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับนั่นก็คือหนูเพียวครับไปเล่นใน NEC แน่นอนครับไปเล่นทีมใหญ่มีความกดดันอยู่แล้วแต่ว่าเพียวไปเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นจิ๊กซอว์นะเพื่อนตอนแรกโอ๊คคิดว่าเพียวไปเนี่ยจะเข้าไปเป็นจิ๊กซอว์ของทีมแต่ว่าไม่ใช่ครับเพื่อนๆกลายเป็นว่าเพียวไปเข้าไปเป็นตัวหลักเลยครับเราจะเห็นได้ว่าน้อยครั้งมากครับที่โค้ชจะเปลี่ยนตัวเพียวอาจจะมีท้ายๆเกมที่ตามแท็กติกบ้างเล็กๆเท่านั้นเองครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพียวจะยืน เป็นตัวหลักตลอดเลยนะครับ2คนที่โอคิดว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนคนอื่นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอย่างแนนอย่างเตยอย่างบีมเนี่ยก็เล่นในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผลงานก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับส่วนน้องยุ้ยก็ให้กำลังใจกันส่วนบุ๋มบิ๋มครับไม่ต้องไปพูดถึงครับอันนี้ตัวแม่ของลีก2อยู่แล้วสบายๆครับของจริงผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ